สวัสดีโบบี้ ยินดีต้อนรับโบบี้ คิงสังกะสี โอ้ สวัสดีไนท์สวัสดีไนท์ สวัสดีไนท์ มีของเล่นใหม่ สวัสดีไนท์ สวัสดีแลปปิด สวัสดีกิติภาส สวัสดี ทีนอยแลม น่ากลัวกว่าตัว เมื่อวันศุกร์อีก น่ากลัวเหรอ น่ารักจะตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ย น่ากลัวเหรอ โอ้โห โคตรน่ารักเลยเนี่ย ทำไมว่าฉันน่ากลัวเนี่ย ไม่น่ารักเลยเหรอ ฮะ <laughs> หลอนดีว่ะ อ๋อ รามเปลี่ยนชื่อมา โอเค ราม สวัสดี ยินดีต้อนรับ หายไปนานเลยนะราม และผิด โอ้ แต่ว่า ไป ช่วยทำดิสไหมครับ ช่วยทำดิส ลุงทำแล้วไง Discord ผมกลัวหัวเด็ก <laughs> ตัวนี้ก็ได้ ไม่ต้องกลัวนะ น่ารักจะตาย นี่ ผมมาแล้ว ลัชเชอร์ สวัสดี ลุงมี Discord แล้วนะตอนนี้ ใครมี Discord บ้าง แล้วยังไม่ได้ไปแอดลุง ระบบมันน้อยไง ระบบมันน้อยคืออะไรอ่ะ อะไรคือระบบมันน้อยอ่ะ ตึ๊ด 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 อะไรคือระบบมันน้อย ผมเลสโทไง เอ้าเลสโท มี Discord หรือเปล่า เข้าไป add Discord ลุงได้นะ วันนี้ปิด สองทุ่ม45นะ ใช่ใช่ระบบในกลุ่มดิสมันน้อยมาก หมายถึงยังไงเศร้าอ่ะอีโมจิ <laughs> เดี๋ยวปีใหม่เนี้ยมีแน่ ลุงยังไม่ว่างเลยช่วงเนี้ย บอมี เอาไปสมัครสิ โหลดแอป Discord มาแล้วก็สมัคร โอเค โกคู สวัสดี ตื่นสวัสดีโกคู เป็นยังไงบ้าง ไม่เจอกันนานเลยนะ เดี๋ยวทำเป็นโอเคไวพจน์ดีกว่าวะ โอ้ตัวนี้หลอนกว่า เอ้สวัสดี กิตภาสลุงใช้สมองส่วนไหนถึงคิดว่ามันน่ารัก มันน่ารักจะตายตัวเนี้ย มันไม่ค่อยมีระบบอะไรเลยครับ มันมีแต่คุยอ่ะ ดิสผมยังระบบอะไรเยอะกว่า เอ้าเหรอ มีระบบอัปเดตด้วยเหรอ เช่นยังไงอธิบายหน่อยสิ แล้วลุงจะทำให้แรปผิดช่วยยังไงอ่ะ โอเค รัชเชอร์ รัชเชอร์ แอด Discord ลุงยัง Discord อย่าลืม แอด Discord ลุงด้วยนะ ทีเนยราม น่ารักใช่ไหม ไททันชาแนลใช่ไหม ไททันปั่นจิ้งหรีด คุยกับบอทอะไรต่างๆครับ ผมมีดิสดูจะดูก็ได้ ลุงจะเข้าไปดูยังไงอ่ะ โอเค โอเค โกคู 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 โอเค ได้ ใครอยาก เห็นว่าช่องโกคูเป็นยังไงก็เข้าไปดูได้เลยนะ ไททัน ช่วยเราไม่ได้เจอกันนานใช่แล้ว ไททันหายไปไหนมาละไททัน ตึด น่าจะยาวผมเอาลิงก์เชิญเข้าไปดูก็ได้ ได้ แล้วถ้ามาเป็นแอดมินมันจะช่วยอะไรลุงแบบอัปเกรดอะไรได้อะ แล้วลุงจะทำยังไงอะ ซิลิปา สวัสดี สวัสดีซิลิปา ยินดีต้อนรับนะ เป็นยังไงน่ารักไหม จริงๆมันเป็นช่อง flipbook ลุงเข้ามานั่งคุยเฉยๆ ฝากกดติดตามไปด้วยถ้าชอบคลิปลุงนะลองเข้าไปดู เหมียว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  ยังไงฝากด้วยนะใครที่ชอบคลิปลุงก็ฝากเข้าไป กดไลค์ให้ด้วยถ้ายังไม่เคยกดไลค์ เดี๋ยวดูเอาครับเดี๋ยวส่งลิงก์เชิญให้โอเคได้ โอเคได้โกคู ผมว่าผีสิงลุงเลย คิดว่าน่ารักโอ้มันน่ารักจะตายตัวเนี้ย ทำไมมีใครว่าฉันไม่น่ารักเหรอ เนี่ยน่ารักจะตาย มีใครคิดว่าน่ารักกดหนึ่งให้หน่อยสิ อ๋อมีห้อง artwork ไม่เกี่ยวกับ fan art ลุงพอจะโชว์เพื่อนเพื่อนแม่งก็บอกว่าเบียว อะไรนะ อ๋อช่องห้องโชว์ art ของแต่ละคนน่ะเหรอ เฟชชี่เฟชชี่สวัสดี โอเคโกคู ขอดูหมาไส้กรอกหน่อยลุงไม่รู้หมาไส้กรอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพอจะหาให้ได้นะไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าเลย แล้วลุงจะสร้างห้องยังไงอะลุงไม่มีความรู้เลยวะ เฟชชี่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 มี Discord ป่ะลุงมี Discord แล้วนะ อ๋อภาพมันมัวมัวเหรอลุงไม่รู้ลุงไปปรับอะไร ลุงเปิดไลฟ์แล้วขี้เกียจปรับแล้ว <laughs> ก็เลยปล่อยมันเลย และผิดส่งลิงก์มาแล้วโอเคได้เลยเดี๋ยวลองเดี๋ยวเข้าไปคุยในนั้นแล้วกัน ได้เลยแล้วผิดเดี๋ยวเข้าไปคุยในนั้น ขอบคุณมากและผิด ยินดีมากแล้วก็ขอบคุณโบบี้ด้วยที่ส่ง fan art มาให้ลุงนะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันในดิส ใครอยากคุยต่อในดิสเข้าไปได้นะ ไหลเมื่อก่อนลุงลบไปละนะลุงแค่อยากจะเปลี่ยนไอ้นี่ใหม่ keyword ใหม่ <laughs> นอนไม่หลับเหรอ กลัวลุงนอนไม่หลับเหรอ ลุงไม่กลัวลุงว่ามันน่ารักจะตาย มันอาจจะต้องปิดไฟหน่อยหรือเปล่า จันชัยวุฒิสวัสดี โอ้โห แบบนี้น่ากลัวดี แบบนี้มันหลอนดีนะ ถ้าลองส่องไฟให้มันแล้ววะ โอ้โห เพิ่มความหลอน เพิ่มความหลอนสุดยอด เดี๋ยวลุงจะเพิ่มความหลอนให้มัน เฮ้ย สวัสดีทุกคน เป็นยังไงกันบ้างอ่ะ โอ้ เล็บปิด ขอบคุณมาก โอ้โห มาติดสินบนไว้แล้ว สวยอะเรา นี่ถ้าไม่ทำให้นี่แย่เลยใช่ไหมเนี่ย เป็นช่องไลฟ์ free talk ไปซะแล้ว ไม่เป็นไร ช่วงนี้ ลุงไม่ค่อยได้เพิ่มรูป ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ว่ากัน มันไม่มืดว่ะ ลุงอยากให้มันมืดกว่านี้ว่ะ มันต้องอย่างนี้เว้ย ขอบคุณมากเลยแลบบิด เดี๋ยวขอบคุณแลบบิด yummy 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 yum so yummy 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 yum so yummy ขอบคุณมากเลยแลบบิด ยินดีมากๆเลย เดี๋ยวจะทำอีโมจิให้นะแลบบิด ผมหายเท่ากับแบตผมหมดนะครับ โอเคได้เลย ขอบคุณมากที่แวะเข้ามา อย่าลืมไปแอดDiscord ลุงด้วยนะ ใครยังไม่มี น่ากลัวเหรอ มันน่ารักอะทำไมมีแต่คนบอกว่าน่ากลัววะ ลุงว่ามันน่ารักจะตาย ความจริงคอนเซปต์ช่องลุงมันจะเป็นน่ากลัวนะ ลุงไม่รู้ว่ามันมาสายน่ารักได้ยังไง ทำไมลุงไม่ได้วาดตุ๊กตาเหมือนเมื่อก่อน ลุงว่าจะวาดอยู่แต่ว่าช่วงนี้คนดูมันน้อย ลุงเลยไม่ได้วาดใหม่เลย เนี่ยไททันปั่นจิ้งหรีดบอกน่ารัก โอ้โห คนแรก กอนทีกามัส สวัสดี โอ้โห มีแต่คนชื่อยากๆว่ะวันนี้ สวัสดีทุกคน ใครว่าน่ารักกดหนึ่งให้หน่อยสิ สวัสดีทุกคน <laughs> โอเคโบบี้ <laughs> จริงๆแล้วเราอะน่ารักมากเลยนะทุกคน แต่ทำไมอะทุกคนมองว่าเราไม่น่ารักเลยอะเราไม่เข้าใจจริงๆเลยอะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 โอ้ขอบคุณมากเลยไททันปั่นจิ้งหรีด <laughs> โอโบบี้บอกศูนย์เลยอ่ะแสดงว่าน่ารักมาก <laughs> จบไลฟ์แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับกลุ่มมันเป็นกลุ่มที่ผมอยู่อ่ะสร้างด้วยตัวเองโอเคได้421เอพริลสวัสดีโอ้โหเอพริลไม่เจอกันนานเลยเป็นยังไงบ้างโอ้โหหายไปนานมากๆเลยนะเอพริล ไม่ใช่โกคนหนึ่งและที่กดหนึ่ง <laughs> ลุงรู้ไหมว่าทำไมถึงกลัวรู้เอ้ยไม่รู้ทำไมถึงกลัวเหรอ เป็นเพราะอะไรบอกลุงมาหน่อยสิ เอ๊ ลุงว่ามันน่ารักจะตายไป เดี๋ยวมีแมวยืนอยู่ข้างหน้านี่มา เพิ่มความน่ารักไปอีก <coughs> ลุงเปลี่ยนแนวไปเยอะเลยลุงหาอะไรใหม่ๆหน่อยเดี๋ยวคนดูมันไม่ชอบคนดูบอกว่าน่ารักลุงก็เลยต้องทำ มันน่ารักไหมล่ะเอพิวตัวเนี้ย ไททันบอกน่ากลัวแล้วเห็นไหม ไททันเขาพูดเล่น ใช่ไหมไททันพูดเล่นใช่ไหม ฉันอยู่กับแมวหนึ่งตัวนะชื่อว่า OK?ไวพจน์ OK?ไวพจน์ล่างหลอน ใครบอกได้เจอกันเกือบปีแล้วใช่ เอพิวหายไปไหนมาล่ะเอพิวเอพิวมี Discord ไหม ลุงจำยูทิชูได้ไหมเขาแน่นหน้าอกตอนเนี้ย เขาเป็นอะไรอ่ะป่วยเหรอ เราชื่อว่าโดลาทีนะมาจากดาวปาติกองนะเราเป็นมนุษย์ต่างดาว ห้องมืดจังเลยน่ารักอยู่ใครคิดว่าน่ารักกดหนึ่งหน่อยสิ พี่คิมมี่ไม่ค่อยได้เข้ามาดูนะเพราะว่าพี่คิมมี่เปลี่ยนงานใหม่ตอนนี้งานพี่คิมมี่เยอะมากเข้ามาแต่อาจจะไม่ได้กดไลค์กดคอมเมนต์ <coughs> เปิดดูเฉยๆ ตอนนี้พี่คิมมี่ไม่ได้ทำงานกับลุงแล้ว สมคิดสวัสดีฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยสมคิด ถ้าคิดว่ามันน่ารักก็ฝากด้วย สุรารักษ์สวัสดี เหมียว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  เออใช่ <laughs> คนที่โดเนทบ่อยๆไม่ค่อยมาเพราะว่ามาแล้วต้องโดเนทไง ยังอยู่พี่คิมมี่ยังอยู่ พี่คิมมี่กับลุงไม่ได้เป็นอะไรกันเขาเป็นเพื่อนร่วมงานเฉยๆเป็นคนที่ทำช่องกันเฉยๆพอดีลุงเห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ก็เลยสวมรอยเลยนะเผื่อว่าคนดูมันจะได้จิตติดไง มันเป็นแผนการเฉยๆ ใช่แล้วเป็นคนที่ทำช่องกับลุงด้วยกันแต่ตอนนี้พี่คิมมี่ไม่ได้ทำแล้วเพราะว่าพี่คิมมี่เปลี่ยนงานใหม่และงานเยอะ ไม่เปิดไฟเดี๋ยวลุงมัน เปิดไฟมันก็ไม่น่ารักอะสิ เออใช่ เด็กอะไรมีห้าขามันเป็นเอเลี่ยนจากดาวปาติกองต่างหาก เอเลี่ยนปลาหมึก ล้มไปแล้วโอ้เสียใจด้วยนะ ลุงเป็นเกย์ลุงไม่ได้เป็นสมคิดแอดลุงไปหรือยัง อย่าบอกนะไปขโมยของหลานมา ตึงเกิน โอ้โหเออเลอร์หายไปไหนมา ได้แรงบันดาลใจในว่าสัตว์ประหลาดตัวใหม่แล้วใช่อันนี้เป็นเด็กปลาหมึก ความจริงลุงต้องทำตรงนี้ให้เป็นสีดำอ่ะ ขอบคุณมากทุกคน ขอบคุณสำหรับ การเข้ามาดู 421 เอพิวสวัสดีลุงมองไม่เห็นว่ะ กินข้าวอยู่โอเค โอเคแล้วปิดขอบคุณมาก <laughs> ขอบคุณสำหรับการโดเนท40อีก5นาทีนะอีก5นาทีโอ้ขอบคุณมากเลยสมคิดโอ้ thank you มาก สมคิดมี Discord ไหมใครมี Discord เข้าไปแอดลุงได้นะ เดี๋ยว Discord ลุงชื่ออะไรวะ เข้าไปดูไงวะเนี่ย Discord เรา Discord เราชื่ออะไรวะ หาไม่เจอไม่เป็นไร ผมกำลังดูใช่ไหมกำลังเล่นหัวหุ่นที่ขโมยหลานมาทำเป็นตัวละคร <laughs> โอเคมันน่ารักใช่ไหมลุงว่ามันน่ารัก คืนนี้มันจะต้องเข้าไปอยู่ในความฝันของทุกคนแน่ๆเลย อันนี้คือ OK?ไวพจน์ระดับ เวอร์ชั่นตุ๊กตา ไอ้พวกแกคิดว่า จะดูช่องนี้ไปอีกนานแค่ไหนอ่ะ Discord คืออะไรเข้าไป search ใน แอปอะ ที่โหลดแอปอะ Google Play App Store อะไรพวกเนี้ยแล้วพิมพ์คำว่า Discord แล้วก็ใช้อีเมลสมัครเข้าไปได้เลย อีกยาวนาน <laughs> ไลฟ์เวอร์นี้ดีกว่าเวอร์ไหนเวอร์ชั่นหลอนๆเนี่ย เดี๋ยวเอาเวอร์ชั่นนี้มาเล่าเรื่องผีดีกว่าดีไหม อีก3นาทีนะเดี๋ยวลุงจะปิดแล้ว ลุงหล่อมาโอ้สมคิดโอ้โห thank you หลายเลยสมคิดเดี๋ยวเปิดหน้าให้ดูเต็มๆ ผมขอมา1 ปีแล้วนะลุง ยังไม่พาไปดูนอกดาวเลย <laughs> ผมไม่ได้ไม่นะ แล้วจะไม่เป็นใบ้แล้ว คืออะไรวะแล้วปิด อาริกาสวัสดีไม่ได้เจอกันนานเลย อาริกาสวัสดี อาริกามี Discord ไหม ใช่แล้ว อาบินเตอร์ ลุงไม่ได้ทำแนวใหม่หรอก ลุงทำไปเรื่อยเลย ดีไหม อีกอย่างอีเมลคืออะไรจบข่าวเลย เอพริล <coughs> ดีไหมแบบเนี้ย อาริกาด ดาวลุงมีจิ้งหรีดด้วย จิ้งหรีดมันมีทั่วจักรวาลแหละนะ ผมมี Discord เข้าไปแอดลุงเลย เข้าไปแอดไงวะ ลุงชื่อว่าอะไรวะใน Discord เดี๋ยวนะลุงเขาจะใครส่งลิงก์ Discord ไว้ในไอ้นี่หน่อยได้ไหม ส่งมาในแชทหน่อยได้ไหม แปะลิงก์เหรอ <coughs> แปะลิงก์เหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อ๋อ ไม่เป็นไร ที่คนที่เข้ามาดูก็เด็กๆทั้งนั้น อันนี้เป็นลิงก์ Discord ลุงนะ อ้าวเหรอ อ๋อ โอเค อยู่ป.2 โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีก็มีไลน์กลุ่มไหมล่ะ เดี๋ยวลุงจะทำไลน์กลุ่มไว้ด้วย หน้าโปรไฟล์เป็นหน้าโปรไฟล์เดียวกับช่องใน YouTube เลยนะ โอเค อาบินเตอร์ ลุงอายุ 67 แล้วใช่ไหม ใช่แล้ว ลุงอายุ 67 ปีแล้วนะตอนนี้ ลุงช่วยผมด้วย ใครในไลฟ์เจอตัว <laughs> อะไรวะเนี่ย ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะ เดี๋ยว 45 แล้ว เดี๋ยวลุงต้องไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะทุกคน อยากเข้าไลน์กลุ่มเหรอโอเคไลน์กลุ่มเดี๋ยวลุงสมัครไว้ให้ทีหลังยังสมัครไม่เป็นเลย น้องฟ้าใสสวัสดีเดี๋ยวลุงกำลังจะปิดไลฟ์แล้วน้องฟ้าใส ใช่แล้วอยู่มา 5,800 ล้านปีแล้วนะโอเคขอบคุณมากเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อน จำความน่ารักของเราไว้ให้ดีนะทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะใครอยากเข้าไปคุยต่อก็เข้าไปคุยใน Discord นะเดี๋ยวกลุ่มไลน์เดี๋ยวไว้สมัครทีหลัง ขอชื่อไลน์ลุงหน่อยเดี๋ยวลุงสมัครไป ลุงยังไม่ได้สมัครเลย ปอปอสวัสดีลุงกำลังจะปิดไลฟ์แล้วนะปอปอทำไมมาช้าจังปอปอมี Discord หรือเปล่า ขนาดมีแต่หัวยังยิ้มได้ ไลฟ์ประมาณกี่โมงผมไม่รู้ประมาณ 2 ทุ่มนี่แหละวรัญโย เอาวรัญโย อ๋อขนุนเองเหรอขนุนมี Discord ไหม โอเคอลิสการ์ดขอบคุณมากเลยDiscord ลุงอยู่ด้านบนนะ ใช้ Discord ไปโหลด Discord มาแล้วก็ใช้อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสแล้วก็ชื่ออะไรก็ได้แต่ต้องเป็นรหัสและก็อย่าลืมรหัสแนะนำให้แคปหน้าจอไว้ถูกต้องเลยตามที่ Error บอกไว้ใครมี Discord เข้าไปแอดลุงได้หรือ เข้าไปดูในหน้าโปรไฟล์ลุงมีลิงก์ Discord อยู่โอเคเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนทุกคน ขอบคุณมากทุกคน สวัสดี สวัสดีทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะ หวังว่าทุกคนจะจำหน้าเราได้นะ หวังว่าทุกคนจะจำหน้าเราได้นะ จำเราไว้ให้ดีนะ ไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบาย ไม่ให้ไป จะปิดไหลก็ปิดเถอะโอ้โห